ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเวทีประชุมอุโมงค์โลกนะครับหรือว่า World Tunnel Congress 2012 ครับมีการให้สร้างอุโมงค์ฟลัดเวย์นะครับจากอยุธยาออกกรุงเทพระยะทาง100 กิโลเมตรบอกว่าข้อเสนอนี้จะสามารถช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลได้ครับ
ไปดูกันเลยนะคะสำหรับการประชุมอุโมงค์โลกจัดโดยคณะกรรมการงานก่อสร้างใต้ดินและอุโมงค์ซึ่งมี 65 ประเทศเข้าร่วมหารือในหัวข้อการใช้พื้นที่ใต้ดินและอุโมงค์เพื่อประชาคมโลกเพื่อแลกเปลี่ยนพัฒนานวัตกรรมการใช้พื้นที่ใต้ดินและก็อุโมงค์เพื่อลดปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติและผลกระทบจากอุณหภูมิ จากภูมิอากาศโลกหลายประเทศก็ได้มีการปรับวิธีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใต้ดินเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวบ้างแล้วค่ะ
โดยผู้แทนไทยครับเตรียมเสนอรัฐบาลสร้างอุโมงค์ฟลัดเวย์ระบายน้ำฝั่งกรุงเทพตะวันตกจากบางปะอินลงสู่ทะเลโดยไม่ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นระยะทาง100 กิโลเมตร โดยไม่จำเป็นต้องมีการเวนคืนที่ดินเป็นโครงการระยะเวลา 5 ปีใช้งบประมาณ 200,000 ล้านบาทเสนอต่อคณะกรรมการกยน.ไปแล้วครับ
สำคัญมาก และที่ 3 คือการป้องกันน้ำท่วม นี่จะเป็นครั้งแรกในโลกที่จะมีการประชุมอย่างเป็นทางการทางด้านการก่อสร้างใต้ดิน ที่มุ่งเน้นด้วยนะครับเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม เพราะฉะนั้นงานประชุมนี้จะหานะครับข้อสรุปที่ดีที่สุดในปัจจุบันมานำเสนอเพื่อนำเสนอรัฐบาลไทยต่อไปครับ
นอกจากนี้ครับที่ประชุมยังเสนอให้ปฏิรูปอุโมงค์ระบบสาธารณูปโภคอาทิไฟฟ้าเคเบิลการสื่อสารน้ำประปาและก็โทรศัพท์บอกว่าให้รวมทุกอย่างไว้ใต้ดินด้วยครับ ก็มีเริ่มทำไปแล้วบางสายในกรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ